ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันค่ะ บริษัทโตโยต้าชินนนท์อุดรธานีจำกัดทำพิธีส่งมอบรถและเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ ที่บริษัทโตโยต้าชินนนท์อุดรธานีจำกัดถนนเลี่ยงเมืองหนองคายสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้ทำพิธีเปิดบริษัทและทำพิธีส่งมอบรถให้กับลูกค้าผู้ซื้อรถโตโยต้าจากบริษัทโตโยต้าชินนนท์อุดรธานีจำกัดนายนานาชัยที่ขาธนานนท์ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์เปิดเผยว่าบริษัทโตโยต้าชินนนท์อุดรธานีตั้งอยู่บนพื้นที่ 19 ไร่จำหน่ายรถโตโยต้าทุกแบบทุกรุ่นมีโชว์รูมรถใหญ่และบ่คือไผซึ่งออกแบบและสร้างสรรค์ในรูปแบบโรงแรมพร้อมห้องส่งมอบรถขนาดใหญ่และศูนย์ซ่อมและทำสีรถซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยใส่เงินลงทุนประมาณ 350 ล้านบาทมีผู้ถือหุ้นเป็นคนไทย 62% และคนญี่ปุ่น 35% เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน